เพื่อนในซุ่มไม่ว่ากับมาทว่าเดี๋ยวตะว่ากัน มันหมามันเฮามันหอนเขาเจ้าเลยเมื่อ
หืม
เพิ่นบ่สบายใจบ่ปู่ หมาเห่า
เออหมาเห่า
เราซุ่มนี่เราเฮาก็ดันเฮาหอนมาทั้งพี่ที่บัด
เออโอ้
เฮาศาลาไปบัดนี้
ครับผม
พากัน
มาทั้งแมนเถอะเนาะ
สวดมนต์อยู่ เลี้ยวไปเลี้ยวไปสวดมนต์จบไป ว่าเอาลัดเอาก็ได้ว่ะ
ปู่มาพร้อมกันนะคะวันนี้เจ้าปู่กราบนมัสการค่ะปู่
ครับนมัสการ
ว่านั่งสมาธิสัก5 นาที 10 นาทีบัวบัวบัวว่าท่าน
อืม
ใจบ่ดีแล้วอยู่เมื่อแล้วว่าท่าน
เออ
ว่ากันลังวนวนวนเมื่อ
ซุ่มโยมเพิ่นมันบ่ปู่
เดี๋ยวไปใช้กับมีแต่ป้าก็หนีที่มาหอน
มาหลาย
ว่าบ่มีไปอยากมานั่นว่าบ่มีอยากมา
โอ้ยปู่อยู่แห่งอยู่ผู้เดียวเนาะปู่เนาะ
นี่ว่าไปส่งปูแนวว่าท่านอยู่กุดพุ่นกูยังว่าไปส่งเพิ่นได้หยังเพิ่นอยู่นี่ตลอดอยู่ ไอ้เฮาเมื่อไปหยังว่าท่าน ที่เฮามันเฝ้าเมื่อไปหยังว่าท่าน โอ้ย
ลูกหลานมาขอสามตัวเด้อปู่
เลขออกนี่นี่แท้ทั้งบนทั้งล่างแท้แน่นอน
ออกแค่แน่นอนมันบ่ปู่
ออกแท้แน่นอน
เอาพี่น้องเนาะมารับชมรับฟัง
โอ้
ต่อเนาะ
โยมมาเด้อพี่น้องเอ้ย
ตามสัญญา
สิอยู่ซุ่มเก่านี่บ่ปู่
อยู่ตรงเก่านี่ละ
นั่น
ก็
พี่น้องก็
ใส่
ไปเบิ่ง
ไปใช้
ซุ่มเก่าๆน่ะเด้อพี่น้องเด้อ
ซุ้มเก่านี่ละ
แต่ก็อยากฟังความฝันคืนนั้น
อยากฟัง ความฝัน
ขึ้นปล่อยผีปูฝันมาค่ะขึ้นยิบหาที่เพิ่นมาใหญ่เขาคนมาใหญ่เขาร้ายบ่ครับปู
อ้วนซุ่ม เมื่อนั้นเนาะ พอดี เสียงคนมันแตกแซวแซวอยู่น้ำขึ้นประมาณว่า6 ทุ่มนี่ละ
6 ทุ่ม
6 ทุ่มตีหนึ่งนี่ละ
แตกเซี่ยวๆอยู่ในวัดนี่บ่ปู่ ฟ้า
บ้านนี้หัน ผู้หนึ่งว่าโอ้ว่าท่าน ไปซื้อเลขให้แน่ว่าท่าน
อืม
ฟังดีได้อพี่สิบอกเลขเลยเด้
นั่น ครับจดเด้อพี่น้อง
มีคนมาห้องบอกบ่ปู่กระซิบบอก
ว่ามันหอกคนมันหลายเห็นวะ
ครับผม
เมื่อนั้นประมาณ6 ทุ่มนี่ละ
ครับผม
บ่แม่นคนอีหลีบ่ครับปู
ฮะ
คนดีๆหรือคนปลอม
บ่แม่นคนอีหลีที่เพิ่นมาใหญ่เขา
บัวเหลียวบัวคนอีหลีดิ คนอีหลีเขาเจ้าใหญ่อยู่คนอยู่วัดใน
โอ้เพิ่นบ่ได้เขามานี่
เขาเจ้าอยู่เขาบ้านเนาะ
เพราะว่า เพราะว่าเพิ่นเมื่อเพิ่นให้ไปอันสันเขาอยู่พุ่นเพิ่นให้ไปยายเขาอยู่พุ่น
โอ้ใหญ่อยู่วัดในบ้าน
ยายในวัดในบ้าน
ค่ะ
บุญเขาสากจังถึงมันใหญ่พี่
เขาประดับดินอยู่ในบ้าน
มีแต่คนซุ่มซุ่มบ่เห็นโตมันบ่ปู่ที่เว้ากันแซวๆนะ
ประมาณ6 ทุ่มแล้วคนผัดหลายหลายบ่ล่ะ มันก็มือนั่นเนาะ บ้านนี่ก็เลยก็จังไปนั่งนี่นั่งอยู่โต๊ะนี่อยู่เตียงอยู่หมองกันหน้ากุดหลัง
ครับผม
เห็นบ่หมองกันมีหมา
กุดว่า
ก็เลยนั่ง
อยู่
อันนั้นปู่ว่าท่านไปซื้อเลขให้แน่ว่าท่าน
น้อยมาบอกปู่ไปซื้อเลขให้
ไปซื้อเลขให้แน่ว่าท่านก็เลยว่าห้อยซื้อตัวใดล่ะ914เด้อปู่ว่าท่าน
914 บาทเด็กงามเด้อบัด
914พี่น้อง
เพราะว่าซุ่มนี่เนาะซื้อบ่ยากดอกพี่น้อง
ตัวนี้
ท่านเห็นบ่หั่น
เออ
914เอาอยู่ในไลฟ์สดไม่รู้อีกตี914
914
914ก็อยู่ด้วยตัวที่
มีบ่ล่ะ914
ปูให้มานี่ล่ะพี่น้อง
นั่นนี่มี
เอ้าบ่มีจังไดอยู่นี่
บ่อันนี้บ่ทันมี
ของอันนี้มัน
เต้
กำลังตีกำลังกันอยู่มัน
ตีกันค่ะอยู่ในกะลังสี่เหลี่ยมอยู่
โอ้นี่ล่ะก็อยู่ในนี่คือเก่าก็อย่าลืมกะลังสี่เหลี่ยมเด้อปูว่า
แปลอยู่ในกะลังสี่เหลี่ยม
เออกำลังสี่เหลี่ยมมันล่ะ
พี่น้อง
แต่ว่าเฮาแปลมาบ่ทันฮอด
เออ
บ่ปู
นั่นล่ะ
โอ้
บ้านนี้ก็เลยว่าผู้นั้นว่าห้วยสิไปซื้อจังไดล่ะว่าซั่นห้วยก็ไปซื้อแล้วเนาะ914ล่ะซื้อเลยว่าซั่นบ้านนี้ผู้หนึงย่างมาทางหลัง
ครับ
ปู่อย่าไปซื้อเด้อ914ว่าซั่น
เอ้าเขาว่าไปอีกระบาดนี่วงกลมไปแล้ว
ซื้อ915ว่าซั่น
เอ้า
ห้วย
ขึ้นอีกแต้มหนึง
ก็เลยว่า15ก็บ่ต้องไปเอาดอกเพราะว่ามันบ่มีในกระลังอะนะ
โอ้บ่มีใน
คืองวดก่อนเห็นบ่งวดที่ว่าอันอีหยังที่ผู้หนึ่งว่าอายุ14ปีผู้หนึ่งว่าอายุ15ปีผู้หนึ่งว่าอายุ30 37ตอนที่มันออก14หั่น
ครับผม ห้องมาเนาะปูเนาะ
เออบ้านนี้เออนั่นล่ะอันนี้ก็ย่านผู้อันว่านั่น915นี่ย่านมาตัวจะดิเพราะว่ายางมาทั้งหลังแม่มันซ้ำหูโอ้ยปู่อย่าไปซื้อเด้อว่าซั่นซื้อ915ว่าซั่นอย่าไปซื้อ914เด้อว่าซั่น
สิมีผู้หลอกสิมีผู้หลอกสิมีผู้จริงอยู่
เออแต่ว่าหัน914นี่อาจจะเป็นผู้จริงอยู่เพราะว่านั่งคุยกันอยู่เนาะ
ครับ
ปู่ไปซื้ออันเรียกให้แน่ว่าซั่นว้ายซื้อก็ได้ว่าซั่น914ว่าซั่นนี่ฝันบานี้ลุ่นลงไปกับฝันมันแบบเดียวกันผู้หญิงก็คือกันผู้หญิงมานั่นปู่ซื้อไปเรียกกัน14นั่นนะ
เอ้ามันสินำมาอีกซั่นบ่ปู่
โอ้ แสดงว่ามาย่ำขนาด
จ้า
เพิ่งออกไป
14นี่มันออกไปแล้วเด้ปู่
บางวันเดียว
มันก็เป็นไปได้หมด
4 5ขึ้นไหม
4 5ขึ้นตัวเดียว
อืม
ย่ำอยู่ตัวเดียวนี่
ปาดโธ่
กับ19นี่
เห็นบ่เฮาเว้าเรื่องเลข
กับ 19มันบ่ปู
กับ 19นะครับปู่
เอาเว้าเรื่องเลขตัวใดก่อนเฮามาวัด
914
อืม
หนึ่งเฮาเว้าเรื่อง14 แล้วก็
เว้าเรื่อง 14นี่ล่ะเว่าคุยกันเรื่อง14มาวงหนึงก็ได้
ขี่เขาขี่รถมาไหม
ที่
อืม
ครับปู่
ตอนนั่งรถมานี่เลข14นี่งามมาสั่นเว้ากัน
เพราะว่าหลานไปเข้าค่ายมันฝันเนาะ
อืม
แม่น
โอ้
แม่สวัสดีจ้าแม่
โอ้
วันนี้รถทะเบียนรถเจี๊ยบกับมหาเฮงกับแล่นเข้ามากับ
เออ เตี้ย
อืม
ทะเบียนรถ
9 1
914 นั่น
ว้
โอ
ว่า
านั่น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 
้มันสิอยู่หันบ่ปู่
พอเข้ามามาได้นัดหมายเนาะว่าเสียงรถผู้
เออ
โอ้
ใด
โอ
โอ้้ยจัดจัดจัด
คุณแม่เพิ่นเอา
เพิ่นสิว่า
อืม
แนวมาถวาย
อีหยังขี่รถดิ
914 เลยแม่โอ้
แต่ว่ามี4ขึ้น5ขึ้นเนาะ
ครับ
ย้ำอยู่นี่ 19 19กับ 14นี่
ย่ำอยู่แต่หม่องนี้มันบ่ปู
โน 1914
ย่ำแต่19กับ 14นี่ติค่ะปู่
19 กับ14เด้อครับพี่น้องเขียนไว้เลยครับพี่น้อง
อืม
อันลอตเตอรี่อยู่ใกล้หยิบเลยเด้อครับเด้อ
แล้วเมื่อคืนนี่เป็นคืนวันพระใหญ่เพิ่นได้มา
ลอตเตอรี่อยู่ใกล้
ก็นี่แล้วก็ได้ตัวนี้คือกัน
โอ
อื้ม
ย่ำตัวเดียวนะมันบ่ปู
914ก็รวบรวมกันก็เลยเป็น 914
ปู่เห็นปู่ชีพขาวบ่บัดเนี่ยค่ะ
ใช่บ่เห็น
บ่เห็น
แล้วกับผู้ชายกับผู้หญิงที่มา
แต่ว่าผู้ชายกับผู้หญิงนั่นลูกศิษย์เพิ่นนั่นล่ะผู้มา
เพิ่นก็มาอีกคือเก่าเมื่อคืนนี่
มาย้ำตัวนี้ล่ะ
อืม
เพราะว่าคืนนั้นที่คืนวันพระก่อนพุ่นเนาะค่ะพระแปดคำเนาะเพิ่นว่าตีออกไปแม่นบ่ค่ะปู่
นั่นล่ะ
อืม
บาดนี้ เมื่อคืนนี่วันศีลหั่น
ค่ะ
เพิ่นก็มาย้ำตัวนี้ล่ะนี่914
914 นี่
เพิ่นบอกเป็นตัวเลขเลยบอก
บอกเป็นตัวเลขเลย
เพิ่นบ่ได้เว้าอีหยังกับปู่
อื ม
บ่ได้เว้าหยัง
แม่นบ่ค่ะ
อุ้ย
เพิ่นว่าซื้อรถ914เพิ่นว่า
914พี่น้อง
นี่เพิ่นว่า สิบอกมันเป็นตัวซะนั้นปึกพากันปึกหลายก็สิว่าซั่น
อืม
ตีจนปวดหัวเราได้ปู่
ตีจนปวดหัว
ลงอยู่ในกล่องอยู่หั่น
อื
เออ
ลงอยู่ในกล่องขึ้นอยู่
ม
914 ผู้ใดอยากได้สามตัว
ในกล่องเลยลงไปอยู่ในกล่องเลย
อืม
ถ้ากันไปตีว่าลงมากับ91เด้ 19
อ
นั่นล่ะ
ื
นี่ล่ะเมื่อคืนนี่เพิ่นมาให้สองตัวนี่สองตัว
ม
19กับ14นี่แม่นบ่ค่ะปู่
19กับ 14
อื ม
19กับ14
โอ้
ชื่อเลยจัด
จัด
ตรวจจากฟาดยาวเลย
พิจารณาด่วนเนาะปู่เนาะ
โอ้
บ่ต้องรีรอ
เพิ่นมาตัดให้ออกให้ออกให้พร้อมตัวนี้
โอ้
เนาะ อย่าลืมซื้อเด้อ
มาตุ
ให้เป็นปริศนาพากันตีกับบ่ได้เยอะตีเพิ่นเลยมาให้เป็นโตเลยแม่นบ่
914ที่ว่าปู
นั่นแหล้ว
ค่ะปู่
โอ
ให้เป็น้ปริศนากัน มาสามเที่ยก็ตีบ่ได้จักเที่ยเพิ่นก็สิว่าตัว
อืม
แต่ว่าผู้หญิงกับผู้ชาย ที่อยู่นำเพิ่นล่ะมาแต่ว่าบ่เห็นเพิ่นมา
บาดนี้เน้นๆคักแล้วบาดนี้
เออ
ไปสองหางสามตัวก็มีสามตัวแตกเลยเหรอท่านสอน
สามตัวแตกอยู่แล้ว
ทั้งบนล่างเลยนะ
อย่าลืม49นำเด้อตัด
ฮะ
เออเออ
ว่ากันเฮาตัดว่า
ตัดสามตัวนี่แม่
ตัดสามตัว
อยู่ในนี้เนาะ
อ่า
49ก็อยู่ในนี้
49
อย่าลืม49ด้วย
เพราะว่ามันกะลังมันสี่เหลี่ยมบ่
ค่ะ
เก้าลัง
ครับผม
แม่นแม่น
กันลงผู้หนึงมันก็ผู้เดียว มันก็ต้องเป็น14 914
มันก็ยังอยู่ในร่างคือเก่า
เนี่ยมันอยู่
ครับผม
ระวัง49พี่ปู
เออ49นั่นล่ะเพราะว่ามันเป็นเลขสามตัวนะ
อืม
ปูเต็มหน้ากระดานอีกแล้ว
เต็มหน้ากระดาษ บอกแล้วสู้ฮอดมือออกมันเต็มหน้ากระดาษ
เออ
แล้วได้มาโค้งสุดท้ายอีกดิ
เนี่ยบ่ทันได้มามือมันมือเลขออก
เขียนใส่ใจเด้อ
แต่ว่ามือเลขออกเนี่ย
คักก็นี่แคน
แขนคักๆเนาะปู
ก็อาจสิแม่นซุมนี้ล่ะเดี๋ยว
เนาะบ่หนีไกลหรอกเนาะปูเนาะ
เพราะว่าอยู่นี่มันก็ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่นำหมู่นี่แหม
ครับผม
ย่ำคักเนาะปูเนาะมาย่ำ
เลขก็อยู่ในนี้แล้ว
กัน 19มันก็ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่ในนี่แหมนั่นแหม
แม่นค่ะปู
819 919อยู่นั่นแหมมันป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่นั่น
พี่น้อง FC ก็เขียนเราเด้อครับ เขียนไว้เลยครับ
แม่
โอ้
เดี๋ยวสิว่าบ่เห็นมาแต่ทางใด
เพราะว่าเลขมันตัวเก่า
14
14
14
แต่ว่า
19
กินใจคักแล้วค่ะ เพราะว่าก่อนเขามากับเว้ากันเรื่องนี้ล่ะ
ตัวแถมกับ 49 เด้อ
เออเอาเลย
นี่รถมหาเฮงกับรถเกียร์ยังแลนมาอีก
จวดจาดฟาดยาวเลย
เกิดจากปาดยาวปูว่า
แย่แน่นอน
อืมเอาพิจารณาเบิ่งนะพี่น้องเด้อสรุปเนาะ
สรุป
ก็คือเพิ่นมาห้องบอกจังซี่แหละ
ค่ะ
เพิ่นฝากปูไปซื้อไปละปู
ซื้อไปเพิ่นไปปู
ซื้อเพิ่นไปละปู
ว่าปู่ไปซื้อเลขให้แน่เหรอ
เออ
ห่วยเกิดว่าห่วยคือมาใส่พระไปซื้อ
เอ อจังว่าเตี้ย
เพิ่นไปซื้อบ่ได้เด้
เนี่ยก็เลยว่าซื้อตัวไหนแล้วว่าซั่น
อ่ะ
914เด้อปู่ว่าซั่น
ครับผม
ห่วย
โอ้
สี่ขึ้นห้าขึ้นติดไหม
สี่โอ้สี่ขึ้นหาขึ้นแล้วเนาะปู
เมื่อคืนนี้มันย่ำสองตัวความ
น่ะ
มี19กับ14นี่
เพิ่นไม่จำบอก
เออ
19กับ14มันร่วมกันกันยังเป็น914คือเก่าเนาะครับ
เออก็มาร่วมกันก็เป็น914คือเก่า
อืม
สิดี
เพิ่นไปบ่ได้เพิ่นไปซื้อบ่ได้เพิ่นเลยให้ปูไปซื้อ
แต่ว่าผู้หนึงลอยหลังมาที่ปูติ
เออผู้หนึงลอยหลังมาไหม
จะระวังแน่เด้อ
ปู่อย่าไปเสียเด้อว่าซั่น
อืม
มันบ่ออกดอก 14 ว่าซั่น
ขึ้นแต้มเดียวเนาะ
ซื้อ 915 ว่าซั่น
ถ้ามันมาเดี๋ยวครับปู่ เอาเขียนไว้ให้เพิ่นนำกัน
เนาะ
ก็เขียนไว้แต่แม่
ก็ฟังเอาเนาะพี่น้อง บ่แน่บ่นอนเนาะ
เขียนทางใต้อันนั่นน่ะ เออ ตัวน้อยๆ เออ ตัวน้อยๆ
กันไว้ กันไว้เด้อพี่น้องเด้อ
ตัวน้อยๆ เพิ่นสิมาสามตัวสิมา
915
กันไว้
ถือว่าพากันหงายหลังทวนบ่ครับปู่
แล้วบ่ แล้วย่างมาทางหลัง นั่งอยู่หั่น ว่านั่งอยู่หม่องกกมี่ก็คักล่ะ
ครับผม
กกมี่
นั่นกกมี่
โอ้ มีเสียง
เขียน ออกมาเลย 915 ไว้นำเด้อพี่น้อง
บัดนั้นย่างมาทางหลัง โอ้ย อย่าไปเชื่อเด้อปู่ว่าซั่น
มาซิมบ่ปู่ หรือว่ามาซิมเลยบ่ คือเว้าธรรมดานี่
ย่างมาซิมทั้งหลังเนี่ย ทั้งหูนี่
โอ้ ครับ
มันสิออก 915 ว่าซั่น
อ๋อ ก็บ่
แต่ว่านั่งซุมนั่งผู้นั่งคุยกันอยู่ทั้งนั้นเห็นนั่นอยู่ ยื่นฮอดอันบิล ยื่นฮอดใบอันนั้นเขียนมาให้เนาะ ปู่ไปซื้อเลขให้แหน่ว่าซั่น
โอ้
แล้วซื้อตัวใดล่ะ นี่ 914 นี่ว่าซั่น
ครับผม
ยื่นมาให้พร้อมเด้ ยื่นอันบิลมาพร้อมเด้
โอ้ เอาบิลให้เบิ่งพร้อม
เออ นี่บิลให้เบิ่งพร้อมเด้
ปู่เห็นตัวเลขบ่
เห็น
อยู่ในบิล
เออ
โอ้ ก็มีสามตัวซ้ำนี่
มีสามตัวซ้ำนี่หรอก สามตัวซ้ำนี่ล่ะ
บิลที่มันไปซื้อมาแล้วก็ 914 นี่ล่ะก็ติครับปู่
เออ เพิ่นเขียนมาให้อะนะ เพิ่นว่าให้ไปซื้อตัวนี้ให้แหน่
เพิ่นฝาก
ค่ะ
เออ เพิ่นฝาก ปู่ฝากไปซื้อเลขตัวนี้ให้แหน่นะ
ครับ ก็เลย
เออ เขียนใส่กระดาษมาดิ
เออ
ตัวใดแล้วว่าซั่น นี่ 914 ว่าซั่น
914
โอ้ พี่น้อง
ตัวเดียวโคโลเลย
ตัวเดียวเลย
เม็ดเดียว หางเดียวเนาะครับเนาะ
เม็ดเดียวหางเดียว
เมื่อคืนปล่อยผีได้เนาะค่ะ
เออ เมื่อคืน
วันที่